ลักดันให้ท่านได้ทำงานง่ายขึ้นนะคะก็อยากให้แบบท่านตอบคำถามอย่างตรงไปตรงมานะคะก็เราทางทางเราก็จะได้ช่วยท่านผลักดันเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็อยากถามท่าอากาศยานค่ะเออว่า คือดิฉันเนี่ยเคยไปลงได้ได้ไปลงพื้นที่เนาะสนามบินตรังแล้วก็เข้าใจว่าตอนนั้นเนี่ยมันเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บอกว่าจะเสร็จในเดือนมิถุนายนนะคะซึ่งตอนนี้ก็ วันนี้เป็นวันที่ สามสิบมิถุนาพรุ่งนี้หนึ่งกรกฎาคมพอดีก็เลยอยากรู้ว่ามันจะสามารถตอนนี้เนี่ยไม่ไม่แน่ใจว่าความคืบหน้ามัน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 ไปถึงไหนอะไรยังไงแล้วค่ะเปิดเปิดใช้ในส่วนที่บอกว่าจะใช้ได้แล้วหรือยังนะคะอันนี้คำถามแรกแล้วก็คำถามที่สองเนี่ยเอ่อเข้าใจว่ามันมีส่วนที่ที่ที่ยังเวนคืนไม่เสร็จเนาะแล้วก็ต้องตั้งงบประมาณในปีหกเก้าเนี่ยไปไปใช้ในการเวนคืนซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะบวมอีกเพราะว่าเอ่องบประมาณที่ที่ตั้งเอาไว้เนี่ยคือก็ก็ยังเหมือนกับตกลงกับกับคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นเนี่ยไม่ได้แล้วเขาก็อาจจะแบบเหมือนกับอาจจะขอเพิ่มราคาอีกพอพอรู้ว่าแบบมีมีความต้องการเนาะ ทีนี้ก็เลยจะถามว่าเออสุดท้ายเนี่ยไม่ไม่แน่ใจว่าราคาปัจจุบันตอนนี้เนี่ยงบประมาณหกเก้าที่ที่ที่ตั้งขอไว้เนี่ยค่ะยังยังยังเอาอยู่ไหมหรือว่าต้องต้องไปต้องต้องมีเพิ่มอีกแล้วก็เออไอ้ส่วนที่เวนคืนเนี่ยคือมัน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 จะเสร็จเมื่อไหร่นะคะเพราะว่าเข้าใจว่าการที่จะเป็นสนามบินนานาชาติได้เนี่ยไอ้ไอ้ส่วนนี้เนี่ยก็คือสำคัญมากเพราะว่ามันจะต้องต่อไปเพื่อเอ่อเพื่อทำให้ให้มันรับเครื่องบินใหญ่ได้ ทีนี้คือว่า เอ่อ ทีนี้เรียกว่าไงดีมันมันอาจจะไม่ไม่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับการท่าแล้วแต่ว่า คือเข้าใจว่ามันก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าคืออย่างพื้นที่ของสนามบินตรังเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงแบบว่าเออดันทุรังทำให้มันเป็นแบบสนามบินนานาชาติ เพราะว่าคือเข้าใจนะคะว่าแบบมันมันมีการประเมินซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็มันก็ประเมินแบบแบบเผื่ออนาคตซึ่งก็ต้องยอมรับอะเนาะว่ามันเป็นการประเมินที่แบบว่าเวอร์มากยกตัวอย่างเช่นแบบว่าประเมินว่าปีนี้เนี่ยอาจจะมีคนมาใช้เท่าไหร่แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็เข้าใจว่าประมาณแบบครึ่งเดียวของเป้าที่ตั้งเอาไว้เอง นะคะก็เออสอบถามว่าแบบความคุ้มค่าในอนาคตที่ประเมินไว้เนี่ยมันมันยังสอดคล้องอยู่ไหมแล้วก็คือจะถอดบทเรียนเนี้ยไปไปไปใช้กับกับการทำโครงการอื่นๆในอนาคต ไหมนะคะเพราะว่า ก็ประเมินเวอร์สุดท้ายสุดท้ายแล้วพอมันไม่เป็นไปตามเป้าเนี่ย ไอ้งบประมาณที่ถมลงไปเนี่ยมันมันมันคุ้มค่าไหมนะคะ แล้วก็ เอ่อต่อมาค่ะถามกรมกรมขนส่งทางบกค่ะ ก็ท่านอาจจะได้เห็นแล้วเนาะที่โพสต์ที่ท่านสุพนัทเนี่ยเอ่อเรียกว่าเอ่อเอาแอปที่มีในกรมขนส่งทางบกเนี่ยมามาเปิดนะคะให้ให้ดูก็เยอะมากเลยนะคะยี่สิบ ยี่สิบแอปถึงไหมนะคะ ก็เอ่อก่อนอื่นดิฉันอยากจะขอเนาะงบประมาณของการทำแอปทุกแอปที่ที่ท่านได้ได้มีนะคะในในกรมขนส่งทวงทางบกเอาเอาทุกแอปที่ท่านเคยทำเลย แล้วก็เอ่องบประมาณที่ตั้งปีแรกแล้วก็ค่า maintenance ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในในในแต่ละแอปนะคะ แล้วก็ เอ่ออันนี้ขอข้อมูลนะคะ แล้วก็ เมื่อสักครู่เนี่ยคือดิฉันเห็นท่านวรภพตั้งข้อสังเกตเรื่องเรื่องว่าอยากจะให้เรียกว่าไงนะเอ่อค่า ค่าปรับเนี่ยเด้งเข้ามาในมือถือเลยคือ ก็ต้องขอหยุดท่านไว้ตรงนี้ก่อนนะคะว่าอย่าไปทำแอปเพิ่มอีกนะคะ คือถ้าสมมติว่ามันจะมีระบบที่ที่ที่จะทำให้แอปเออเรียกว่าค่าค่าสักค่าค่าปรับหรือใบสั่งเนี่ยเด้งเข้ามาได้ในมือถือก็ขอร้องว่าให้ท่านแบบว่าใช้ทรัพยากรที่มีอยู่หรือว่าไปไปไปต่อเติมแอปที่มีอยู่ หรือว่านะใช้แอปที่มีอยู่ดีกว่านะครับคือไม่ต้องเอาข้อสังเกตนี้เพื่อปีหน้าไปไปตั้งงบประมาณเพิ่มนะคะอย่าเด็ดขาดเลยนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ แล้วก็ เออจะสอบถามค่ะว่า เออคือมันจะมันจะเป็นไปได้ไหมที่ท่านจะ ใช้แอปพลิเคชันอันใดอันหนึ่งเนี่ย เป็นหลักแล้วก็ควบรวมเอาเอาเอาเอ่อฟีเจอร์ของแอปอื่นทำเรียกว่าอะไรกิจกรรมหนึ่งเพิ่มขึ้น วิธีการตัดสินใจหรือว่าปัญหาที่ท่านพบเจอ เพราะว่าดิฉันก็เข้าใจเนาะว่าเวลาวิพากษ์วิจารณ์ท่านอย่างเดียวเราเราเราไม่ได้ฟังเลยเนี่ย ก็ก็ก็อาจจะไม่ เรียกว่าอะไรไม่ไม่ยุติธรรมเนาะคือท่านอาจจะอธิบายให้เราฟังว่ามันแบบติดขัดปัญหายังไงแบบ เป็นเพราะข้อกฎหมายหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะว่าอะไรที่ที่ท่านที่ทำให้ท่านต้องทำแบบแอปเยอะๆอะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็ จะสอบถามค่ะว่า เอ่อกรมขนส่งทางบกเนี่ย จะ มีการพิจารณาให้เอ่อ องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพมหานครเนี่ยเอ่อนำส่งข้อมูล จี พี เอส ให้กับกรมขนส่งทางบกไหมคะเพื่อเพื่อเพื่อเหมือนกับว่าให้ไว้เป็นฐานข้อมูลในการในการเอาไว้เช็คให้ให้ third party เนี่ยเช็คเพราะว่า เอ่อเพราะว่าเข้าใจว่ามันจะมีการตกลงเนาะว่าจะต้องแบบวิ่งกี่รอบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือถ้าสมมติว่าไม่มี third party มาเช็คเลย อันเนี้ยไม่แน่ใจว่าใครที่จะเป็นคนเช็ค ถ้าสมมติว่าไม่ไม่ได้วิ่งตามที่แบบตกตกลงกันไว้นะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะสอบถามว่า
เอ่อคืออันเนี้ยไม่แน่ใจว่าปัจจุบันเนี่ยมีการแก้ไขหรือยังเพราะว่าเอ่อแอปพลิเคชันยกตัวอย่างเช่น บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Google อย่างเงี้ยคือเข้าใจว่าเคยเคยเคยเหมือนติดต่อมาเพื่อที่จะ เข้าขอเข้าถึงข้อมูลเอ่อเส้นทางขนส่งมวลชนสาธารณะแล้วก็ข้อมูลแบบว่าป้ายรถเมล์หรือว่าข้อมูลการวิ่งหรือว่าจะเข้ามาทำโครงการที่เหมือนกับว่าจะทำให้เอ่อ อย่างอย่างเช่นอย่างอย่างในต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าสมมติว่าไปไปสหรัฐเนี่ยในในบางรัฐที่เขามีขนส่งมวลชนสาธารณะเนี่ยมันสามารถดูในใน Google Map หรือว่าแอปที่ที่ใช้ได้เลยว่ารถเนี่ยมันจะมาภายในกี่วิกี่นาทีกี่วินาทีหรือว่ามัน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 จะจอดตรงไหนนะคะแต่ว่าเข้าใจว่าประเทศไทยเนี่ย Google อ่ะไม่สามารถที่จะเอ่อเอาข้อมูลแบบนั้นอ่ะไปไปทำใน Google Map ได้เพราะว่าเขาบอกว่า เอ่อคือทาง เรียกว่า ก็ทาง หน่วยงานราชการของเราเนี่ยก็คือไม่ไม่ไม่ยินยอมให้เข้าให้เข้าถึงข้อมูลเนาะเขาก็เลยไม่สามารถที่จะทำทำสิ่งนี้ได้ซึ่ง ดิฉันก็คิดว่าถ้ามันทำได้เนี่ยแน่นอนว่ามันมันเป็นประโยชน์กับกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนาะที่ที่ที่ในการแบบว่ากะเกณฑ์เวลารถหรือว่าดูว่ารถจะมาถึงอะไรเมื่อไหร่ยังไงแล้วอันนี้คือเราอะไม่ต้องตั้งงบประมาณในการทำเองด้วยคือเอ่อเอกชนเนี่ยพร้อมที่จะทำให้อยู่แล้วนะคะแล้วก็มันก็อาจจะส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยถ้าสมมติว่าเอ่อนักท่องเที่ยวมาแล้วแล้วเราสามารถที่จะดู สิ่งเหล่านี้เนี่ยผ่านผ่านในแอปอย่าง Google Map ได้เลยเขาก็อาจจะสะดวกสบายกับเขาเพิ่มมากขึ้นไหมก็เลยอยากรู้ว่าเอ่อไอความคืบหน้าเรื่องนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยมาตรการเนี่ยมัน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 ก้าวหน้าไปถึงไหนมันมีการแบบผ่อนปลนยังไงหรือว่าเอ่อท่านเริ่มที่จะเอ่อเปิดให้เปิดให้แบบภาคเอกชนอื่นๆเนี่ยเข้าเข้ามาเข้ามาเข้าถึงข้อมูลแล้วหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้คือเข้าใจว่า มันก็ เอ่อท่านก็อาจจะอ้างว่าแบบเป็นเรื่องของเรียกว่าอะไรนะเอ่อ security หรือว่านู่นนี่นั่นเนี่ยก็ แต่ว่าแต่ว่าคือพอชั่งน้ำหนักแล้วเนี่ยเข้าใจว่าประโยชน์เนี่ยมันมันน่าจะมีมีมีมากกว่าข้อห่วงกังวลเนาะก็เลยอยากจะรู้ว่าคือตอนนี้เนี่ยมันมันก้าวหน้าไปถึงไหนหรือว่าติดขัดอย่างไรแบบมันมีกฎหมายตรงไหนที่แบบว่าสภาจะต้องเป็นคนแก้ไหมก็อยากจะให้ท่านแบบว่าได้ได้ได้ลองชี้แจงเผื่อเราจะช่วยท่านผลักดันให้ท่านได้ทำงานง่ายขึ้นนะคะก็อยากให้แบบท่านตอบคำถามอย่างตรงไปตรงมานะคะก็เราทางทางเราก็จะได้ช่วยท่านผลักดันเท่านี้